เฮ้ย ทุกคนโดน ใครที่เคยอ่านนิยาย ซีรีส์ดูอนิเมะ แล้วรู้สึกว่ามันซับซ้อน ปวดหัว ตัวละครเยอะจนงง หรือจบไม่สวยจนอยากจะพับเก็บไปนอนคลุมโปง ยกมือขึ้นนอน วันนี้ SJJ มีทางออก ช่อง SunJudJud ของเรานี่แหละครับ ที่จะมาช่วยให้ชีวิตการเสพคอนเทนต์ของพวกคุณง่ายขึ้นเป็นร้อยเท่า เตรียมพบกับปรากฏการณ์ใหม่ของการสรุปเรื่องราวทั้งของตะวันตกและตะวันออก ไม่ว่าจะเป็นนิยาย ซีรีส์ อนิเมะ ที่จะถูกย่อยให้คุณเข้าใจง่ายๆ ภายใน 5 นาทีเท่านั้น แถมยังมาพร้อมกับมุกตลก กวนๆ ฮาๆ ที่รับรองว่าคุณจะต้องลืมความเครียดทั้งหมดไปเลย และที่สำคัญพระเอกของงานนี้คือคานอนครับผม อยากรู้ใช่ไหมว่าคานอนคืออะไร มันจะมาช่วยเรายังไง ตามผมมาเลย มาครับ วันนี้เราจะมาสรุปเรื่องราวสุดปั่นป่วนของเปรม หนุ่มโอตาคุธรรมดาดา ที่วันๆเอาแต่สิงอยู่ในห้องกับคานอนคู่ใจของเขา จู่ๆเขาก็ถูกดูดเข้าไปในโลกที่เขาไม่รู้จัก เฮ้ย นี่มันอะไรเนี่ย ที่นี่มันไม่ใช่ห้องกู นี่มันยุคไหนวะเนี่ย เปรมอุทานออกมาด้วยความตกใจ ดวงตาเบิกโพลงมองไปรอบเพื่อ ตัวที่เต็มไปด้วยตึกรามบ้านช่องแปลกตา ผู้คนที่แต่งตัวเหมือนหลุดมาจากหนังสือนิยายแฟนตาซี แถมยังมีสัตว์ประหลาดบินว่อนอยู่บนฟ้าอีก โอ๊ย ปวดหัว นี่มันเรื่องอะไรกันเนี่ย หรือว่ากูยังไม่ตื่นวะ เขาลองยิกแขนตัวเองเบาๆ โอ๊ย เจ็บจริงด้วย เปรมมองหาที่พึ่ง สิ่งเดียวที่เขานึกถึงคือคานอนของเขา แต่ที่นี่มันไม่มี เขารู้สึกเหมือนปลาที่หลุดจากน้ำจริงๆ ขณะที่เปรมกำลังยืนงงเป็นไก่ตาแตกอยู่กลางตลาด เขาก็ถูกสายตาอันเฉียบคมของอัศวินเอลฟ์ที่มีชื่อว่าเอริกาจ้องมองมา เจ้าหนุ่ม เจ้ามาจากไหน เหตุใดเจ้าถึงสวมเครื่องแต่งกายอันแปลกประหลาดเช่นนี้ และที่สำคัญ ทำไมเจ้าถึงทำท่าทางเหมือนเพิ่งหลุดออกมาจากเครื่องอบผ้าของข้า เอริก้าถามเสียงกร้าว เปรมสะดุ้งเฮือก คือว่า ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับ จู่ๆผมก็มาโผล่ที่นี่ ผมแค่เป็นโอตาคุธรรมดาบดาที่ชอบนอนอยู่บนคานนอนของผมเองครับ เปรมพยายามอธิบายอย่างตะกุกตะกัก เอริก้าเลิกคิ้วสูง คานนอน เจ้าพูดถึงสิ่งใด เจ้ากำลังโกหกข้าใช่หรือไม่ เปรมแทบจะทรุดลงไปกองกับพื้น ไม่ครับ ไม่ได้โกหก คานนอนคือสิ่งที่ทำให้ผมรู้สึกปลอดภัย สบายใจ เหมือนมีพลังวิเศษครับ เขาพูดติดตลก แต่เอริก้าไม่ได้ตลกด้วยเลย ตามข้ามา เจ้าจะต้องถูกสอบสวน เอริก้าออกคำสั่ง พลางฉุดแขนเปรมให้เดินตาม เดี๋ยวสิครับ ผมต้องไปไหน ผมแค่ต้องการขานอนของผม ผมอยากกลับบ้าน เปรมโอดครวญ เอริก้าไม่สนใจ เธอพยายามจะพาเขาไปยังปราสาทหลวงเพื่อสอบสวนเรื่องราวทั้งหมด ทว่าระหว่างทางก็เกิดเรื่องไม่คาดฝันขึ้น จู่ๆก็มีมังกรขนปุยตัวหนึ่งบินโฉบลงมา หมายจะจับตัวเปรมไป กรีดดี ช่วยด้วยเอ้ย เปรมร้องลั่น เอริก้าหันกลับมาด้วยความตกใจ เธอชักดาบออกมารับมือกับมังกรทันที การต่อสู้ดำเนินไปอย่างดุเดือด โอ้ย นี่มันอะไรกันเนี่ย ชีวิตโอตาคุของผมมันควรจะสงบสุขสิ ทำไมต้องมาเจอเรื่องแบบนี้ด้วย เปรมบ่นพึมพำ ในช่วงเวลาคับขันที่มังกรกำลังจะพุ่งเข้าใส่เปรมเต็มๆตัว สัญชาตญาณเอาตัวรอดของเปรมก็ทำงาน เขาหลับตาปี่แล้วตะโกนออกมาสุดเสียง คานอนช่วยด้วยเย้ยๆและแล้วสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิดก็เกิดขึ้น แสงสว่างจ้าพลันปรากฏขึ้นจากอากาศธาตุ และคานอนขนาดมหึมาก็พุ่งเข้าใส่มังกรขนปุยอย่างจัง โครมโครมโครม มังกรที่กำลังจะจู่โจมเปรมถึงกับกระเด็นไปไกลจนหายไปในหมู่เมฆ เอริก้าที่กำลังจะเข้าช่วยเหลือถึงกับตะลึงตาค้าง นี่มันอะไรกัน เจ้าทำอะไรลงไป เธอถามด้วยความตกใจระคนประหลาดใจ เออ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับ ผมแค่คิดถึงคานอนของผมเฉยๆครับ เปรมตอบอย่างงงๆ หลังจากเหตุการณ์อลหม่านนั้น เอริก้าก็พาเปรมมายังปราสาทหลวงด้วยความสงสัย เธอพยายามจะทำความเข้าใจเรื่องคานนอนของเปรม เจ้าบอกว่าเจ้าสามารถเรียกคานนอนของเจ้าออกมาได้ เพียงแค่คิดถึงมันอย่างนั้นหรือ เอริก้าถามพลางมองคานนอนที่ลอยอยู่กลางอากาศ ซึ่งเปรมนอนอยู่บนนั้นอย่างสบายอารมณ์ ใช่ครับ เหมือนมันเป็นส่วนหนึ่งของผมไปแล้ว เวลาผมเครียดหรืออยากผ่อนคลาย ผมก็จะคิดถึงมัน และมันก็จะปรากฏตัวออกมาให้ผมได้นอนครับ เปรมตอบพร้อมรอยยิ้ม แล้วเจ้าคิดว่าคานนอนของเจ้ามีพลังวิเศษที่จะพาเจ้ากลับโลกเดิมได้หรือไม่ เอริก้าถามด้วยความหวัง ผมก็ไม่แน่ใจครับ แต่ถ้ามันทำได้ ผมก็จะพยายามครับ เปรมพูดอย่างมุ่งมั่น หลายวันผ่านไป เปรมพยายามอย่างหนักที่จะใช้พลังของคานนอนเพื่อกลับบ้าน เขานั่งสมาธิบนคานนอนของเขา พยายามจินตนาการถึงโลกเดิม กลับบ้าน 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 เขาพึมพำ ความพยายามของเขากลับนำมาซึ่งเรื่องอลหม่าน แทนที่จะกลับบ้าน เขากลับเผลอไปเรียกมังกรขนปุย ตัวเล็กๆ สีรุ้ง ออกมานับ10ตัว กรีดโดดนี่มันตัวอะไรกันเนี่ย เอริก้ากรีดร้องเสียงหลง เมื่อฝูงมังกรตัวจิ๋วบินว่อนไปทั่วห้อง โฉบเฉี่ยวเสื้อผ้า เครื่องประดับจนกระจุยกระจาย โอ๊ย ผมขอโทษครับ ผมไม่ได้ตั้งใจ เปรมร้องเสียงหลง เขาไม่รู้ว่าตัวเองจะจัดการกับสถานการณ์นี้ยังไงดี ท่ามกลางความวุ่นวายที่เหล่ามังกรขนปุยก่อขึ้น จู่ๆเปรมก็คิดอะไรบางอย่างได้ เดี๋ยวกันสิ ผมเข้าใจแล้ว คานนอนของผมไม่ได้มีพลังแค่พาผมไปไหนมาไหน แต่มันคือตัวแทนของความสงบ ความสบายใจ สิ่งที่ผมต้องทำคือทำให้ทุกคนที่นี่รู้สึกสงบและสบายใจเหมือนผม เขาพูดขึ้นด้วยความมั่นใจ เจ้าพูดเรื่องอะไรของเจ้า จัดการกับเจ้าพวกมังกรจิ๋วพวกนี้ก่อนดีกว่าไหม เอริก้าโวยวายอย่างหงุดหงิด ใจเย็นๆครับเอริก้า ผมมีแผนแล้ว พวกมันน่ารักจะตาย เราแค่ต้องทำให้พวกมันสงบลง เปรมตอบด้วยรอยยิ้มเจ้าเล่ห์ เปรมเริ่มใช้คานนอนของเขาเป็นเครื่องมือ เขาใช้มันเป็นเหมือนสนามเด็กเล่นสำหรับเหล่ามังกรขนปุยตัวจิ๋ว เขาหลอกหล่อให้พวกมันมาเล่นบนคานนอนของเขา คลอเคลีย กอดก่ายอย่างมีความสุข และเมื่อเหล่ามังกรสงบลง บรรยากาศในปราสาทก็กลับมาสงบสุขอีกครั้ง ไม่น่าเชื่อเลย เจ้าทำให้พวกมันสงบลงได้อย่างไร เอริกาถามด้วยความประหลาดใจระคนชื่นชม ผมแค่ให้สิ่งที่พวกมันต้องการครับ ความรู้สึกปลอดภัยและความสบายใจ เหมือนตอนที่ผมอยู่บนคานนอนของผมครับ เปรมยิ้ม และผมคิดว่าผมคงไม่ต้องกลับบ้านแล้วล่ะครับ เพราะที่นี่ผมก็มีความสุขได้ เหมือนอยู่บนคานนอนของผมเลย เขาพูดอย่างมีความสุข และนั่นก็คือจุดเริ่มต้นของเรื่องราว ที่เปรมและคานนอนของเขาได้นำความสุขและความสงบมาสู่โลกใบนี้ เห็นไหมครับทุกคน เรื่องราวอลหม่านของเปรมและคานนอนของเขา ก็จบลงอย่าง happy ending ทุกปัญหาคลี่คลายด้วยความฮาและความเข้าใจ และนี่แหละคือสไตล์ของช่อง Sun Judjud ของเรา เราจะมาสรุปเรื่องราวสุดป่วนต่างๆ ให้คุณฟังแบบสนุกสนาน ย่อยง่าย ได้สาระ และมีมุกตลกให้คุณได้หัวเราะกันจนท้องแข็ง ถ้าใครชอบคอนเทนต์สไตล์นี้ หรืออยากให้ SJJ สรุปเรื่องอะไรให้ฟังอีก ไม่ว่าจะเป็นนิยาย ซีรีส์ อนิเมะเรื่องไหนก็ตาม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญกดปุ่ม subscribe พร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดทุกความบันเทิงจากช่อง Sun Judjud ของเรานะครับ คะ คอมเมนต์มาเลย ผมอ่านทุกคอมเมนต์แน่นอน แล้วเจอกันใหม่ EP หน้า บ๊ายบาย
ขอบคุณที่รับฟังจนจบ หากคุณรู้สึกเพลิดเพลิน หรือได้รอยยิ้มเล็กๆ จากเรื่องราวในวันนี้ ฝากกดไลค์และ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนถัดไป